สวัสดีครับ วันนี้คุณมาอยู่กับ NISSAN ALMERA นะครับ จะมา present NISSAN ALMERA ให้ฟังให้ให้ให้ฟัง คันนี้ทะเบียนสวยมาก ตัวนี้เป็น ALMERA ปี สองพันสิบสาม เลยนะฮะ สองพันสิบสาม เครื่องเดิม หนึ่งจุดสอง ตัว E หนึ่งจุดสอง E ล้อขอบสิบเจ็ด จัดทรงหล่อๆเลย คันนี้ผ่อนเดือนละ สามพันแปดร้อย เครดิตดี สามพันแปดร้อย เครดิตไม่ดี สามพันเก้าร้อย ประมาณนั้นนะครับ เป็น <coughs> รถปี สองพันสิบสาม นี่ถ้าใครมาซื้อสดลดให้อีกนะฮะ ผมอยากให้ชาวฉะเชิงเทรา มาซื้อเหลือเกิน เพราะว่าป้ายสวยมาก เก้าหกเก้า โอ้โห นี่ถ้าเป็นป้ายกรุงเทพนะ บอกคำเดียวว่า ทะลุทะลวง <coughs> ทะลุทะลวงแพงแน่นอน เป็นแสนป้ายแบบนี้ ภายในสะอาดมากนะ เรารื้อฟอกหมด เรารื้อฟอกหมดนะครับ รื้อฟอกสะอาดหมด สะอาดหมดจดทุบอย่างนี้ไม่มีฝุ่น รับรองสะอาดล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนรถใหม่เลย เหมือนรถใหม่เลย เหมือนรถใหม่เลย แต่ไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท เราต้องขายราคานี้เพราะคันนี้สวยมาก ไร้ที่ติ ไม่มีชน ไม่มีคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมนะฮะ ใครถามว่ามีชนไหม ดูคลิปให้จบครับ ดูไลฟ์ให้จบนะครับ เบาะสะอาดมาก คันนี้แบบสภาพแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ สภาพร้อย คันนี้บอกคำเดียวว่าสภาพร้อย มีลงมีล้อหล่อเลย ผ่อน สามพันแปดร้อย ก็ไม่ ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคแล้ว ถูกตาย สามพันแปดร้อย บาท นะฮะ สามพันแปดร้อย บาท สามพันแปดร้อย บาท ไม่รู้ไม่ได้ สามพันแปดร้อย บาท คันหน้าเดิมมาก คันหน้าเดิม เดิมมากๆ เดิมโคตรๆ คันหน้าเดิม เบ้าโช้คเดิม เพจเดิม นะฮะ เพจเดิม ฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงไม่เคยพ่นสี เดิมมาก คันนี้เดิมมาก คันนี้เดิมมาก น็อตข้างซ้ายขยับ น็อตข้างซ้ายไม่ขยับ น็อตข้างขวาขยับ มีบ้างนะครับ พวกนี้ก็รื้อ หรือว่าอาจจะแกะทำสีบ้าง มีบ้างอยู่แล้ว รถหลายปีแล้ว เครื่องนิ่งมากนะฮะ เครื่องนิ่ง เครื่องแห้ง นะฮะ เครื่องนิ่ง เครื่องแห้งเสียอาจจะดัง เพราะว่า iPhone มันชัดกว่าปกติมาก แต่เจอตัวจริงแล้ว เจอตัวจริงแล้วบอกคำเดียวว่า เครื่องเดิม เครื่องนิ่ง เดินดี เครื่องเดินดีมาก แต่ไฟแนนซ์เต็มผ่อน สามพันแปดร้อย บาท เงินเดือน หมื่นห้าพัน ไม่ต้องค้ำ <coughs> นะครับ หล่อๆเลย เครื่องดีนี่ก็จบแล้ว คานหน้าเดิมก็จบแล้ว เบาะหน้าขวานะครับ ภายในสะอาด บอกเลยว่าสะอาด แอร์แบ็ก เอ บี เอส ไมล์แสนห้านะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ มองข้าง ปรับไฟฟ้านะครับ มองข้างปรับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก ออปชั่นเต็มนะครับ ออปชั่นเต็ม บอกได้เลยว่าออปชั่น ก็ไม่มีอะไรมาก รถก็แขกกระจกไฟฟ้า ขอสะอาด ไม่มีชน ไม่มีคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม แค่นั้นก็เหลือแล้ว แค่นั้นก็เหลือกินแล้วนี่ ฝาท้ายนะฮะ มาดูฝาท้ายกัน อ่า เปิดฝาท้ายให้ดูละ เปิดฝาท้ายกัน ซ้ายขวาเดิม อาร์คซ้าย อาร์คขวาเดิม ฝาโปรงท้ายเดิม ฝาโปรงท้ายเดิม ซีลเดิมนะฮะ ซีลเดิม ซีลเดิมหมดเดิมทั้งคันคันนี้สวย คันนี้รถไม่เคยบุบเลยไม่เคยกระแทกไม่มีชนหนัก นะครับแต่ไฟแนนซ์ได้เต็ม ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับมิจฉาชีพจะขายแล้วหลายขายรถแบบเราพยายามดูขายรถแบบเราแล้วก็ถูกกว่าเราผมขาย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทมิจฉาชีพมันจะขายเท่าไหร่รู้ป่ะแสนสาม คุณก็รีบจองเลยมันให้อองห้าพันคุณก็รีบจองห้าพันเลยโดนนี่ครับโดนไปเยอะแล้วมาเอารถรถเต็นท์ผมไปโพสต์อ่ะต้องระวังกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะว่ามิจฉาชีพแม่งสุดตีนไม่รู้จะว่ามันยังไงไอ้พวกนี้มิจฉาชีพเยอะ นิสัยไม่ดี ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ไประวังเรื่องมิจฉาชีพนะฮะ การที่คุณจะจองคุณก็ต้องให้เขาไลฟ์สดเลยคุณโทรมาบอกว่าเอ้ยขอวิดีโอคอลนะเดี๋ยวจะจองวิดีโอคอลดูรถคันนี้ถ้ามันวิดีโอคอลไม่ได้คุณจะจองนะฮะอันตรายมากฝากกดแชร์กดไลค์เลยถ้าคุณจะจองรถคุณให้เขาวิดีโอคอลเลยคุณถึงจะโอนจองหรือไม่งั้นให้เขียนสัญญาซื้อขายเลยสัญญามัดจำเลยแล้วก็มา present ในหน้ารถเลยนะฮะว่าเอ้ยจองนะจะจองคันนี้นะ คันนี้ผ่อน สามพันแปดร้อย บาทนะฮะปี สองพันสิบสาม เครื่อง หนึ่งจุดสอง เกียร์ออโต้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องนะฮะติดแบ็คลิสต์ผมทำไม่ได้คันนี้รับประกันไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมล้านเปอร์เซ็นต์รถสวยคันนี้สวยมากบอกได้เลยว่าสวยมากคุณเอาไปผ่อน สามพันแปดร้อย นี่ถ้าไม่ไหวผมก็ไม่รู้จะทำยังไงละผมดาวราคาโยกราคากดราคาทุกอย่างอันนี้รวมจัดรวมโอนรวมประกันให้แล้วนะนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ